สวัสดีจ้า มาพบกันในบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนนะคะ พอได้มีจุดผ่อนคลายกันนะคะพี่น้อง เข้ารั้วเข้าสวนเหมือนเดิมจ้ะ ตอนนี้กำลังรดน้ำผักของเรานะคะ ที่มองเห็นนี่ก็คือแกรสเลิกหรือว่าหอมป่าจ้ะ น้องปลาแอบขึ้นมากินเหยื่อแล้วนะคะ แต่เขาก็แอบซ่อนๆตัวอยู่ใต้แผงแก่ของผักบุ้งฝรั่งนะคะ ตอนนี้ก็รดน้ำต้นไม้รอบๆสวนอยู่ค่ะแอบดูน้องปลาจ้าตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โชว์ตัวหน่อยลูก โชว์ตัวหน่อยค่ะ โอ้ นู่นนู่นนู่น มาอาบแดด มาอาบแดด กินเหยื่อจ้า โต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  ซ่อนอยู่ใต้ ไม้ไผ่น้อยค่ะ <coughs> สตรอเบอรี่เราเริ่มรดน้ำแล้วนะ เพราะว่าเขาฟื้นตัวแล้วจ้า เนี่ยค่ะ เริ่มเขียวๆขึ้นมาก็คือ พอแตกใบขึ้นมา เขาจะมีดอกตามมาเลยนะจ๊ะ แต่ว่าคุณเลมโบยังไม่ได้ทำ รั้วให้เลยจ้ะ ก็เลยเข้าไป รดลำบาก <coughs> ผมก็ใช้วิธีฉีด น้ำนอกตะข่ายนะคะ เมื่อกี้แกเดินมาดูว่าผักกาดหอมรดน้ำสตรอเบอรี่อยู่ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ไม่แน่ใจว่าแกจะซ่อมแซมให้เราเมื่อไหร่ <coughs> แปลงนี้คือ เขาจะอยู่ตามช่องของพลาสติกพลาสติกดำนะพี่น้องเห็นไหมเข้ามาเป็นกอกอค่ะ ถ้ารดรดสองมือหอมจะไม่กระจายน้ำแบบนี้นะ <coughs> เพราะว่าเราจะยิง ยิงน้ำไปตรงกอแบบนี้จ้ะ ก็รดทั้งหมดแล้วล่ะรดทั้งหมดแล้วล่ะ ทีนี้เราก็จะต้องมีซ่อมแซมนะ ไอ้ไหลใหม่ที่เขาขึ้นมาตามขอบ ขอนเนี่ยค่ะ เนี่ยที่สดๆเขียวๆเนี่ยค่ะ เรารอให้เขาแข็งแรงนิดนึง เราก็จะเอามาซ่อมแซมนะ เพราะว่า มันก็มี อ่าเฉาตายบ้าง ต้นแห้งบ้าง แล้วก็ไอ้รากลอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจ้ะ เดี๋ยวก็ซ่อมแซมเอา ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับคุณคุณ ผมก็กินไก่ของพ่อที่ซื้อมาให้ครับ เป็นไก่สับ เดินตามแม่หอมเหนื่อยเลยครับ แม่หอมก็กำลังดื่มน้ำเย็นๆ ในถุงเย็นนี้จ้า โอ้โห ลมเย็นแล้วทีนี้ ลมบ้าบินว่อนเลยจ้ะ ตอนนี้ก็รดน้ำ ต้นไม้รดน้ำดอกมงดอกไม้รวมถึงแปลงสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งพัก เหนื่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องชม เอ่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ คือดอกไม้ ที่เรารอคอยก็เริ่มมาแล้วจ้ะ กิเลคอม ป่าพาคุณคุณไปดูดอกไม้สิ ดอกไม้นอกสวนสวยแล้ว ป่าเร็วๆเร็วๆครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์รับเขาก่อน ดอกไม้ของเราจะหุบตัวนะครับ อ่ะเดินเร็วๆเดินเร็วๆอย่าอ้อยอิงอย่าอ้อยอิง หืม ป่ะป่ะน้ำหน้าน้ำหน้า นี่คือดอกวิสิปาหรือว่า หลายๆดอกหลายๆสีเขาอ่านออกเสียงว่าวีสิโปนะคะ บานแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ใต้ต้นลูกพรุนในสวนของเรานี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะพาออกไปนอกสวน ว่าเขาจะบานเหมือนที่ตรงนี้หรือเปล่าจ้ะ ดูลูกชายมารออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มารดน้ำ ดอกดารารัตน์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้ลูกออกไปก่อน โอ้ เริ่มบานแล้วนะ อ่ะไป ไปลูกวิ่งไปรอแม่ก่อนนะ รอแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่เก็บภาพดอกไม้ให้คุณคุณชมก่อน นี่จะเริ่มบานเต็มที่แล้ว เราเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ก่อนจ้ะไม่แน่ใจว่าเขาจะมาอีกหรือเปล่า ถ้ามาแค่นี้ก็คือมีน้อยมากนะคะสำหรับ โพธิลินยาหรือว่าดารารัตน์ ดอกไม้ในเทศกาลกินไข่หรือว่าวันอีสเตอร์ ในมุมที่คิเหล่เขารอคอยนะคะ ทุกๆ summer ตรงนี้ก็จะ เป็นหลังคา ซุ้มไม้นี่นะคะคิเหล่เขาก็จะมานอน เอ่อหลบแสงแดดอยู่ตรงนี้จ้ะ มอสเขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นค่ะ ก็จะเย็น บรรยากาศ บรรยากาศของ คิเหล่เริ่มมาแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ หยาดน้ำผึ้งนะ หยาดน้ำผึ้งเอ่อเริ่มมาใบโตแล้วนะคุณ หยาดน้ำผึ้งหรือว่า คอปีฟรูน นะคะเนี่ย สีสวยด้วยค่ะสีครีมไข่ไข่นะ สีหวานหวานจ้ะ กระเทียมป่า ramslök เนี่ย อันนี้ เขาก็ขึ้นเป็น ต้นลูกต้นหลานนะ ขึ้นเองวันนั้นก็มาเขี่ย ใบไม้ให้เขาได้รับแสงแดดโตขึ้นเยอะเลยนะคะในจุดนี้จ้ะ ค่ะแม้แต่จุดนี้นี่มาแบบเพียบเลย มาแบบเพียบเลยเนี่ยดู โอ้ เนี่ย เคยเอาเข้ามา อ่า ปักไว้สองกอนะ มาสักสามสองสามปีที่แล้วนี่กอยนี่ค่ะ แล้วดูค่ะ เนี่ยนี่ก็เก็บได้นะถ้าจะเก็บนะเดี๋ยวดูก่อนค่ะ โอ้ สวยอ่ะเอ่อวิสิปาตรงนี้เขาจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูอ่อนๆค่ะเขาจะมีสองสามสีนั่นแหละ ตรงนี้ยังไม่ไม่บานเท่าไหร่นะยังยังตุมๆอยู่เห็นไหมคะ ต้องรอให้ เขาแดดดีๆแดดดีๆเดี๋ยวก็จะบานกว่านี้จ้ะ เนี่ยค่ะ ยังตูมอยู่เลย ยังเป็นเงาเขาก็ยังบานไม่เต็มที่จ้ะ ในมุมนี้นะเราต้มก้มลงตามๆจ้ะ มุมข้างแปลงหัวแก่นตะวันพี่น้องดูค่ะนี่คือ เอ่อ คิสโคนหรือว่า ผักชีล้อมนะคะอันนี้อร่อยจ้ะ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะพาพี่น้องเก็บ จากป่ารกๆนะ ตรงนี้มันจะเป็นดงตำแยฝรั่งสมัยก่อนจ้ะ ก็ มาดูแลแผ้วถางให้ให้ผักชีล้อมเขาเกิดขึ้นอย่างเดียว พอเขาสูงขึ้นมาจะเคี้ยวนั่งเก็บแบบเพลิน นั่งเก็บแต่ละปีก็มีเรื่องเล่าในเรื่อง การเก็บ ผักชีล้อมนี่แหละ ตอนนี้มาอยู่ที่สวนเปี่ยมสุขนะ ไม่ทราบพี่น้องจะมองเห็นหรือเปล่าดอกเล็กๆขาวๆนะ เนี่ยค่ะ คือเขาเพิ่งเริ่มบานเรียกได้ว่า เริ่มบานไม่กี่วันมานี่แน่ โอ้ไอ้ที่เราเหยียบเดินนี่คือเหยียบตุมๆเขาทั้งนั้นเลยพี่น้อง ต้องรีบออกแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมเนาะ ดอกขาวๆตะมุตะมิจ้ะ วันนี้ไม่ได้เอาคลาดลงมานะคะ ใบไม้ก็จะ ตัน ใบไม้ก็ตัน เสียงนกค่ะ เขาบินมาจากแอฟริกานะ อยู่กับธรรมชาติจริงๆนี่ค่ะ ดอกไม้จ้ะ ยังไม่เกิดเอฟเฟกต์นะ นี่ค่ะ เราจะต้องมาคาดเอา ใบไม้ที่ตันออกแล้วดูค่ะ เนี่ยหอมไม่เดินไปเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ ไม่บานเต็มที่ยังตุมๆอยู่ค่ะ เดินลงมาด้านล่างนะคะ เอาไม้เขี่ยใบไม้ให้มันไหลไปตามน้ำจ้ะ มาฟังน้ำเย็นๆมาฟังน้ำสั้นๆไหลเย็นๆนะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยจ้า เรียกได้ว่าทั้งผืนป่านี่แหละมาเต็มแต่ว่าเขายังตูมจ้ะ เราก็ยังไม่อยากเหยียบย่ำเขา มาเต็มจ้ะ ตอนนี้ยังไม่เกิดเอฟเฟกต์เพราะว่าใบไม้มัน เป็นสีทอง นะคะ แล้วก็ วิสิปาเขา เขาเพิ่งจะเริ่มขึ้น ใบเขาจะต้องขึ้นมาปกคลุมใบไม้ทั้งหมด มันถึงจะเกิดเอฟเฟกต์นะ พี่น้องดูนะ เนี่ยตุมุติมินี่ใช่ทั้งนั้นนะคะ ดอกวิสิปาจ้ะ แต่ว่าเขายังตูมไง เนี่ยเขาจะต้องบานเต็มที่ ดูค่ะ เต็มตลิ่งเนี่ยเต็มตลิ่ง นะ นะ ที่เมื่อก่อนนี่เราเห็นเขาเป็นแค่เหมือนถั่วงอก เล็กๆอ่ะ อีกไม่นานเกินรอจ้ะเขาจะดอกบานประมาณเนี้ยเหมือนดาวกระจายเต็มผืนป่าจ้ะ พอนี่เห็นไหมคะตูมอยู่เนี่ยค่ะ แต่เขาบานนี่แบบว่าโอ้โหเก็บคลิปอย่างนี้เต็มจอเลยจ้ะมุมนี้เริ่มเห็นไหมคะ เขาถูกแสงแดดเขาก็จะเริ่มขึ้นมาแต่ว่าตูมเยอะจ้ะตูมทั้งพื้นเนี่ย ที่มองเห็นคือบานนิดๆหน่อยๆ เจ้าคิเลไม่ตามแม่ไปแต่แอบมองแม่อยู่นะนี่ ตัวเหลืองๆนะจ๊ะแอบมอง ก็จะมองตรงไปทางสวนสร้างสุขจ้ะ ตรงนี้ก็เป็น อะไรนะ fireweed นะ fireweed ที่เลโบกินนะคะ fireweed หน่อเขาอะค่ะ ต้นดำๆนี่ใช่ทั้งนั้นเลยแล้วดอกมันก็เอามาทำน้ำดอกไม้จ้ะ ปีนี้เราจะเก็บดอก fireweed ทำน้ำดอกไม้ ไว้ดื่มเย็นๆในช่วงฤดูร้อนของปีหน้าด้วยนะคะ สวนเปี่ยมสุขจ้ะ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวมีคนถามหานะเพราะว่า น้ำไม่ไหลดังเพราะว่ามันมีใบไม้อุดตันตรงนี้นะไม่ได้เอาคราดออกมาจ้ะ ดอกไม้ก็เริ่มมานะเห็นไหมคะเนี่ยตะมุตะมีสีขาวนะจ๊ะ แต่เขาจะต้องมาเยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มตูมแล้ว อันนี้ก็เริ่มบานจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยผักกูดก็เป็นแถวนะคะ ผักกูดเป็นแถว เห็นดินแดงๆเหลืองๆน้ำตาลแบบนี้อีกหน่อยนี่เข้าไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะปกคลุมเขียวขจี เป็นป่าทึบไปเลย ไปค่ะเดี๋ยวเข้าไปในสวน มีแสงแดดแต่ว่า ก็ทั้งหนาวทั้งร้อนน่ะพี่น้อง อากาศปรวนแปรได้ทุกเวลา หลับหลับแบบหมดอะไรตายอยากเลยขี้เหร่ ดูสิ โอ้โห ไปเข้าสวนเถอะลูก เข้าสวนเถอะดูสิ แหม แมวป่าเอ้ยดูสิ ต้องหวีผมให้เขาทุกเย็นเลยค่ะ เนี่ยไหม ก็เอาโน่นเอานี่ขน ช่วงฤดูร้อนขนเขาก็จะเริ่มร่วงนะเพราะฤดูหนาวขนเขาจะหนามาก เพราะว่าร่างกายเขาจะได้อุ่น พอถึงฤดูร้อนขนก็ร่วงออก โอ้ นะมีรถผ่านก้มเงยๆไอจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูแปลงดอกทิวลิปกันจ้ะ วีซิปาตรงนี้ถูกแสงแดดดีแบบบานเป็นดาวกระจายเลย ครูกุชของเราสีม่วงสวยมากเลยจ้ะ บานเต็มที่แล้ว ทิวลิปดอกแรกของเราจะมาแล้วนะคะ และนี่คือ อีกสองดอก ทิวลิปหรือว่าทูนโพนนะคะ อีกไม่นานเกินรอจ้ะกลุ่มนี้เขาก็จะบานหลากหลายสีนะคะ คลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แบ่งปันความสดชื่นจากบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนจ้ะหวังว่าพี่น้อง ที่กำลังเครียดๆอยู่คงจะพอได้ผ่อนคลายลงบ้างนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับ หลายๆท่านนะคะที่สูญเสียทรัพย์สินสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รัก นะคะเหตุการณ์แผ่นดินไหว อยู่ทางประเทศสวีเดนก็รู้ข่าวพอ กับประเทศไทยเพราะว่าข่าวเขามาทั่วโลกนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็พอ กำลังดูข่าวอยู่ แม่ก็โทรมาร้องห่มร้องไห้บอกติดต่อหลานหลานไม่ได้ หอมก็ได้ติดต่อกลับไป บางเบียร์ก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาเงี้ยค่ะก็วิ่งพากัน หลบซ่อนตัวทุกคนก็กังวลใจกันหมดนะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ